ม้ว่าตัวข้าจะชอบแกล้งคนอื่นเป็นประจำแต่ข้านั้นก็ยังมีความเป็นคนอยู่บ้างเป็นคนที่มีศีลธรรมอันดีงามข้าทนไม่ได้ที่จะต้องเห็นผู้คนในหมู่บ้านบนภูเขาเล็กๆนั่นจะต้องเจอกับเรื่องแย่ๆนั่นมันอุปกรณ์เวทมนต์ประเภทมิติหรือว่าอุปกรณ์เวทมนต์ระดับแกนกลางกันนะถึงแม้ว่าข้าจะทำลายคริสตัลส่งสัญญาณเสียงไปแล้วข้าก็ไม่สามารถติดต่อกับโลกภายนอกได้แต่ว่ามันก็ดีแล้วล่ะนะเจ้ามีชื่อว่าอะไรข้ามีชื่อว่าสี่เซียงแนวหน้ากองทัพยุทธศักดิ์สิทธิ์แห่งอาณาจักรโจกองพลปีกซ้ายใครเป็นผู้บัญชาการในการนำทัพในครั้งนี้นอกจากชื่อของเจ้าแล้วเจ้าคงไม่คิดจะบอกความลับทางการทหารสินะเจ้าเป็นคนที่ฉลาดนักน่าเสียดายนักถ้าหากว่าข้าอยากรู้เรื่องใดแล้วก็ข้าก็สามารถควบคุมจิตวิญญาณของเจ้าได้เจ้าคิดหรือว่าจะสามารถปิดบังมันจากข้าได้นะนั่นก็ขึ้นอยู่กับว่าเจ้าสามารถทำมันได้จริงๆหรือเปล่าความจงรักภักดีที่เจ้ามีนั้นข้าสังเกตมันมาตั้งนานแล้วล่ะเจ้านั้นไม่ได้ต้องการที่จะส่งข้อมูลของที่นี่กลับไปให้ผู้บัญชาการของเจ้า เจ้าลองคิดดูถึงสิ่งที่เจ้าต้องการซะสิ ดูเหมือนว่าผู้บัญชาการกองทัพยุทธศักดิ์สิทธิ์ในครั้งนี้มีความกระหายเลือดอย่างมากจนถึงจุดที่แม้แต่ลูกน้องของเขาเองก็ยังเป็นกังวลว่าแม่ทัพของเขาจะสังหารชาวบ้านที่เป็นชาวบ้านจริงๆหรือเปล่าซีเซียงนั้นถึงแม้ว่าเขาจะมีวินัยเหมือนทหารมากแต่เขาก็ยังมีจิตใจที่รู้ผิดชอบชั่วดีอาณาจักรโจและขุนนางแห่งซวนจีอาจจะสามารถรวบรวมผู้คนและผู้ฝึกตนให้เป็นทหารได้แต่ท้ายที่สุดแล้วพวกเขานั้นก็ไม่ใช่เครื่องจักรถ้าหากว่าเป็นเช่นนั้นเราควรปล่อยให้เขาอยู่ที่นี่เพื่อความปลอดภัยของเขา เฮ้อเหตุใดจู่ๆถึงรู้สึกเย็นที่หลังกันนะ เอ๊ะมันควรจะซ่อนอยู่ที่ไหนสักแห่งในเสื้อของเขาสิมันอยู่ตรงไหนกันนะนี่ไงล่ะอุปกรณ์เวทมนต์นี้นี่แหละทรายดาราจักรที่ข้าตามหาถึงแม้ว่าจะมีทรายดาราจักรเพียงเม็ดเดียวบนดาบเล่มนี้หากผู้ฝึกตนของกลุ่มมหาวายุทุกคนมีดาบเล่มนี้เหมือนกันนั่นก็แสดงว่าปริมาณทรายของดาราจักรนั้นคงมีอยู่มากดาบไม้เหล่านี้มักจะชี้ไปในทิศทางเดียวกันเสมอดังนั้นมันจึงช่วยให้สมาชิกของมหาวายุสามารถแยกแยะเส้นทางบึงใหญ่ในแดนบรรพกาลได้เป็นไปได้ไหมว่าดาบไม้เหล่านี้ไม่ได้ใช้กำหนดทิศทางเป็นไปได้ไหมว่ามีทรายดาราจักรขนาดมหึมาฝังอยู่ที่นี่หลังจากที่พวกเขาค้นพบทรายดาราจักรพวกเขาก็ได้ฝังมันลงในดาบไม้และขัดเกลาโดยใช้เทคนิคลับทำให้มันสามารถบอกตำแหน่งของทรายทั้งหมดได้ข้าจะต้องลองมันอีกครั้ง นี่มันสนามหลังบ้านของอยู่ฮงหยานที่กำลังสอนเคล็ดวิชาให้กับเด็กๆในหมู่บ้าน พลังวิญญาณภายในถ้ำนั้นบริสุทธิ์อย่างยิ่งนัก ข้ารู้สึกแปลกใจยิ่งนัก หลังจากที่เดินไปรอบๆของบึงใหญ่ภูมิภาคโบราณมาเกือบ1 เดือนแต่นี่จะต้องไม่ใช่เรื่องดีอย่างแน่นอน พลังวิญญาณที่ไม่บริสุทธิ์กลับกลายเป็นบริสุทธิ์ในทันใดนั้น การที่มันเป็นแบบนี้ แสดงว่ามันอยู่ภายใต้ผู้ฝึกตนที่ยิ่งใหญ่บางคนแน่ๆ หรือใครบางคนได้วางรูปแบบอันทรงพลังไว้ที่นี่ เพื่อความปลอดภัยข้าควรใช้เทคนิคแอบซ่อนก่อนดีกว่า กระแสน้ำเหล่านั้นดูกระจัดกระจายยิ่งนัก และมันก็ได้แบ่งทรายสีทองออกให้ดูกระจัดกระจายยิ่งนัก คนผู้นั้นเขาเป็นใครกันนะ มีอะไรบางอย่างสัมผัสกันอย่างใกล้ชิด ระหว่างชายผู้นั้นกับกองเนินทรายสีทองด้านล่าง ข้าไม่สามารถมองเห็นระดับฝึกฝนของคนคนนี้ได้เลย ซึ่งหมายความว่าระดับการฝึกฝนของเขานั้นน่าจะสูงกว่าข้ามากนัก เจ้าพวกสุนัขรับใช้จากอาณาจักรโจ การที่เจ้านั้นแอบเข้ามาในที่แห่งนี้ แสดงว่าอยู่คงหยานและคนอื่นๆเริ่มหละหลวมกันมากขึ้นแล้วสินะ คิดหรือว่าซ่อนตัวอยู่ตรงหน้าข้าแล้วข้าจะไม่รู้ นี่เจ้าเป็นใครกัน เย่ละสิข้าประมาทเกินไป เห็นได้ชัดเลยว่าทรายสีทองนี่มีความสามารถในการตรวจจับที่แข็งแกร่งมาก ธงเมคาทมิน มันใกล้มากแต่นั่นมัน อุปกรณ์เวทระดับแกนกลางแต่ช่างน่าเสียดายนะ มันไม่สามารถที่จะหยุดข้าได้หรอกนะ ใครก็ตามที่เกี่ยวข้องกับอาณาจักรโจล้วนแต่เป็นคนเจ้าเล่ห์และโหดร้าย อย่าได้ลังเลที่จะจัดการมัน เมล็ดทรายแต่ละเม็ดนั้นมีน้ำหนักและควบแน่นไม่มากนัก แต่ถ้าหากเม็ดทรายหลายเม็ดรวมกันแล้วก็จะมีน้ำหนักหลายร้อยหรือหลายพันกิโลกรัมเลยล่ะ แม้ว่าข้าจะสามารถหลบได้แต่กระแสน้ำก็จะเปลี่ยนทิศทางและพาเม็ดทรายเหล่านั้นที่หนักหลายพันกิโลไล่ตามข้ามา ถ้าหากว่าเป็นเช่นนั้นล่ะก็มนต์กงขังสวรรค์เปิดผนึก
คราวนี้บ้าอะไรอีกล่ะ
แน่นอนว่ามีของอะไรบางอย่างอร่อยแน่นอน
เจ้าบ้านี่ หลินเฟิงเจ้าคนสารเลวนี่เจ้าทำให้ข้าต้องกินขยะซีซัวแบบนี้อีกแล้วนะ ข้าจะจัดการเจ้าแน่อะแล้วนี่มันอะไรกันน่ะ เจ็บจนจะแทบบ้าเลยล่ะ
เอาหน้าเจ้าควรจะต้องขอบคุณข้าสิ อย่างน้อยข้าก็เปลี่ยนอาหารให้เจ้าตลอดเลยนะ
เจ้าบ้าไม่ช้าก็เร็วข้าจะกินเจ้าแน่
น่าแปลกนะที่วิชาของข้าถูกคายได้ นี่เจ้าได้รับบาดเจ็บตรงไหนหรือเปล่า <coughs> เจ้าไม่จำเป็นต้องกังวลไป ไม่ว่าเจ้าจะมีทักษะอะไร แม้ว่าเจ้าจะมาหาข้า ข้าคังนานหัวก็จะไม่สนใจมัน ตัวข้านั้นไม่เคยเอาเปรียบรังแกใคร และไม่รังแกคนที่อ่อนแอกว่า คนที่อ่อนแอกว่างั้นเหรอ ตัวข้านั้นไม่ได้มีส่วนเกี่ยวข้องใดๆกับอาณาจักรโจเลย หากจะมีก็คือความขัดแย้งระหว่างข้ากับอาณาจักรโจ เจ้าไม่จำเป็นต้องตื่นกลัว ข้าเข้าใจแล้ว แต่ว่าลูกศิษย์คนหนึ่งของข้านั้นเป็นลูกชายของขุนนางแห่งอาณาจักรโจ ดูเหมือนว่าเจ้ากำลังจะล้อข้าเล่นนะ ถ้าหากว่าเจ้ารู้ว่าลูกศิษย์คนนั้นของข้าเกือบตายด้วยน้ำมือของบิดาของเขาแล้ว เจ้าคงไม่คิดเช่นนั้น ครึ่งปีที่แล้วไฮน้อยและคนอื่นๆพยายามลักตัวลูกของจูหงหวูมา แต่ว่าก็ล้มเหลวในที่สุด เขาได้รับความช่วยเหลือจากห่วงซานแห่งบ้านของขุนนางซวนจี แต่ภายหลังไอ้เจ้านั่นก็หายตัวไปเหมือนกัน ถ้าหากว่าข้าจำไม่ผิดแล้วก็ไอ้เด็กคนนั้นจะมีชื่อว่าจูอี้ เป็นไปได้ไหมว่านั่นคือคนที่เขากำลังพูดถึงอยู่1 เดือนก่อนหน้านั้นในป่าที่ชายแดนใต้ของอาณาจักรฉิน ข้าเพิ่งฆ่าพ่อบ้านคนที่สองของจูหงหวูไป ถ้าหากว่าข้าจำไม่ผิดแล้วก็ชื่อของเขาคือเต๋าเอ๋อ แล้วเหตุใดเจ้ามาที่นี่กันล่ะ ข้ามาที่นี่เพื่อค้นหาแร่ที่เรียกกันว่าทรายดาราจักรนะ แล้วนี่เจ้าต้องการมันแค่ไหนกัน เฮ้อเฮ้อทรายดาราจักรมีอยู่ที่นี่จริงด้วย ส่วนต้องใช้มากแค่ไหนนั้น คงต้องลองทดลองดูก่อน ข้าต้องการทรายประมาณ 1,000 ลิตรนะ ข้าไม่สามารถให้เจ้าได้มากขนาดนั้นหรอกนะเฮ้อข้าไม่สามารถให้เจ้าได้มากขนาดนั้น นั่นก็หมายความว่าจริงๆแล้ว เขามีทรายดาราจักรมากกว่า 1,000 ลิตร แต่เขาไม่อยากมอบมันให้กับข้า และข้าก็ไม่ได้มีความขุ่นเคืองอะไรกับเขาด้วย มันก็คงไม่คุ้มหากว่าจะใช้กำลังในการแย่งมา ถ้าหากว่าข้าสามารถแลกเปลี่ยนทรายดาราจักรจากการค้าขายได้ นั่นคงจะดีที่สุด เฮ้ยคุยศิลางั้นเหรอ คุยศิลาก่อนหน้านี้เงียบมากนะ แต่ตอนอยู่ต่อหน้ากังหนานหัวในวันนี้กลับมีปฏิกิริยาบางอย่าง เฮ้ยพลังวิญญาณนี่มัน คุยศิลานี่สามารถรักษาการบาดเจ็บของเขาได้งั้นสินะ
ณตอนนี้ขออนุญาตประชาสัมพันธ์สติกเกอร์ลายช่องนะครับ มี 2 เวอร์ชันก็คือเวอร์ชันมีตัวหนังสือกับไม่มีตัวหนังสือสำหรับใครที่สนใจนะครับ สามารถเลือกซื้อได้ที่ใต้ description นี้นะครับ ผมแปะลิงก์ไว้ให้ละ
เอาล่ะครับ ตอนนี้ก็จบไปแล้วนะครับพระเอกของเรากำลังจะหลอกล่อเอาทรายดาราจักรอีกแล้วนะครับ และตัวละครต่างๆ เริ่มเชื่อมโยงมาถึงศิษย์ของเขานะครับ หลังจากที่ช่วงแรกๆเนื้อเรื่องเราก็กระจัดกระจายไปนะครับ ไปตามหาศิษย์ ตอนนี้ก็เข้ามาสู่ช่วงผมคิดว่าน่าจะเป็นเฟส2ก็คือช่วงปมในใจของศิษย์แต่ละคนที่จะต้องคลี่คลายนะครับ คิดว่าเดี๋ยวคลี่คลายให้จูหงหวูเสร็จไม่ใช่จูหงหวูดิ จูอี้เสร็จนะครับ เดี๋ยวก็คงมีเสี่ยวปูเตี้ยนมีเสี่ยวเยี่ยน ที่ต้องไปแก้แค้นสงคราม 3 ปีกับหนาหลานอีกนะครับ ส่วนเรื่องราวในตอนหน้าจะเป็นยังไงก็เดี๋ยวเรามาติดตามกันอีกทีนะครับ ส่วนสำหรับตอนนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ